สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอบบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ คุณลูกค้า ช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกับแซกกับเดทค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเน้นเป็นงานแขนกุดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็จะเน้นเป็นงานผ้าหนาปานกลางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า เปิดเลยจ้า เป็นแซกเป็นเดทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เอาง่ายๆ ใส่ตัวเดียวจบเลยนะ ยิ่งรหัสนี้ค่ะ ข้อดีของรหัสนี้ ข้อดีของกระสอบนี้นะคะ ได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกาเป็นงานรวมนั่นเอง คุณลูกค้าค่ะ จ่ายยอดนะ หกพันห้าร้อย บาท ได้งานญี่ปุ่นได้งานอเมริกาได้ไซส์รวม ได้ทรงได้คะรวมมาหมดเลย แต่ว่าเน้นเป็นแขนกุดแล้วก็เน้นเป็นผ้าหนาปานกลางนะคะ เปิดเลยจ้า เปิดเลยองค์เข้ามาเป็นมัด เขาจะมัดมาเป็นมัดแบบนี้ค่ะ ราคาคุ้มมากนะ คุณลูกค้าค่ะ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะ น้ำหนักนะ สี่สิบห้า กิโล จำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ห้าสิบสี่ บาท เน้นเป็นงานแขนกุด สั้นยาว ค้ามาหมดค่ะ คุณลูกค้าขาวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนได้หมดเลย แล้วก็ใส่เดรสตัวเดียวจบเลย เดี๋ยวขออนุญาตดูผ้า หนาปานกลาง คุณลูกค้าขาหนาปานกลาง หนาไม่มาก หนาพอดี หนาพองาม แต่คำว่าหนาปานกลางแอบว่าพอดีนะ บางตัวคือไม่ต้องมีซับในก็ได้ ไม่บางไม่โป๊คุณลูกค้าใส่ตัวเดียวจบเลย แขนกุดสวยๆค่ะ ต้นทุน ห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะ ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อนะคะ เนื้อผ้าประมาณนี้นะจ๊ะ ตัวนี้จะออกเป็นแนวเหมือนคาร์ดิแกนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าหนาขึ้นมานิดนึง แล้วก็เป็นแขนกุดนะคะ ลายลวดลายเป็นลายนอนนะคะ หรือว่าจะเป็นคล้ายๆทรงแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแฟชั่นปาดนะคะ นิดนึงนะคะ แล้วเป็นแขนกุด เป็นทรงกลุ่มทำกลุ่มทำงานได้ กลุ่มราชการได้หมดเลย ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกา เป็นงานรวม คุณลูกค้าค่ะ เป็นงานรวม อุ้ยตัวนี้สวยค่ะ สีม่วงสีสวยนะคะ แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นสีดำนะคะ แขนกุดนะลูกค้า สีดำแขนกุดแบบนี้ก็ได้ ไซส์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ แอลว่าขอสตาร์ทแต่ไซส์ A ไซส์ M ไซส์ L คุ้มมาก คุณลูกค้าค่ะ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สนใจอย่ารอช้า แต่ตัวนี้ไม่หนานะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าบาง มองแทบจะทะลุเลย คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้ดำเรียบเลย เรามีอ่ากากแบบเหมือนแบบงานฝีมือลูกปัดนะ ตรงขอบตรงชายคอตรงนี้สวยเลย แล้วไซส์ประมาณไซส์ M โอ้โห มินิมอลไม่ได้ใจเรียบๆก็มา ขอไปต่อที่แขนกุด แขนแบบนี้มีนะลูกค้าค่ะ แขนสั้นแบบนี้มีมา แขนกุดแบบนี้หลักๆจะเป็นแขนกุด แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแขนสั้น สีดำสวยๆนะ อาจจะมีติดมาบ้าง แล้วก็อันนี้น่าจะเน้นเป็นที่ ผ้าหนาปานกลางไหมคะ เน้นเป็นผ้าหนาปานกลาง แล้วก็แขนตรงนี้จะมีเป็นคล้ายๆกับสามส่วนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เอาง่ายๆ เนื้อผ้าจะเน้นเป็นผ้าหนาปานกลางนะคะ โอ้โห ตัวนี้สวยมาก แขนเขาเป็นแฟชั่นแบบนี้ค่ะ สวยๆค่ะ ลูกค้าค่ะ ได้หมดเลยนะ F ได้ F เลยจ้ะ คุณลูกค้าค่ะ F ได้ F เลยสนใจนะคะ อย่ารอช้ากันเลยทีเดียวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อู้ตัวนี้หนานิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของบานาน่าค่ะ แต่ตัวนี้หนานิดนึงนะ น่าจะหนักเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้เป็นแบรนด์ของบานาน่านะคะ จะหนักนิดนึงนะคะ ขอไปบ้าง ตัวนี้เป็นแบบว่าสีดำนะคะ มีลวดลายจุดสีขาวนะคะลูกค้า แล้วก็มีเส้นเอ็นตรงนี้นะคะ ยังไม่เหมือนยังไม่ตัดออกเลยอะ สุดคุ้ม สนใจ ซี เอฟ ได้ค่ะ หรือว่าจะอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ค่ะ บริษัทบัคของเราเนื้อใต้ออกตกส่งหมดเลยค่ะแม่แม่จังหวัดอะไรก็ส่ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดบ้านเรานะคะ หรือว่าจะเป็นต่างประเทศ เราก็กระจายสินค้าหมดเลยนะ คุณลูกค้า แต่ค่าขนส่งนะคะ ก็อยู่ประมาณการ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ เอาง่ายๆ สี่สิบห้า โล แต่ถ้าเป็นงานร้อยโลก็ สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทนะคะ โอ้โห สวยอะ สวยเลย อันนี้ทูโทนสองสีค่ะ สีดำกับสีขาวค่ะลูกค้า แล้วก็อาจจะมีเป็น อ่า สีน้ำตาลนะคะ ตัดมาเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นแขนสั้น ต่อไปจ้า คลุมออฟฟิศตัวนี้สวยเลย สีดำ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเหมือน อ่า เป็นกระอก แล้วก็แขนเป็นแขนแฟชั่น นะคะ น่ารักน่ารักไซส์ค่ะ น่าจะประมาณไซส์ S ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์ S สีแดงแรงฤทธิ์มาเลย อ่า เดรสเราเยอะมากค่ะ จะเป็นเดรส อ่า ไซส์ใหญ่ เป็นเดรสผ้าหนาปานกลาง เป็นเดรสผ้าซิลชีฟอง เป็นเดรส อ่า เหมือนคล้ายๆกับเนื้อผ้าสเปนเนสะดุ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นเดรสสั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หลากหลายเดรสนะ ทักทายพูดคุยสอบถามเข้ามาได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่รหัสนี้ของเขาจะเน้นเป็นเนื้อผ้าหนาปานกลางค่ะ เป็นแสกเป็นเดรส แล้วก็เน้นเป็นงานแขนกุดนิดนึง แขนกุดแบบนี้จะเยอะๆนิดนึงค่ะ แม่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะมีแขนสั้นติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะ หลักๆจะเป็นแขนกุด อุ้ยตัวนี้สวยค่ะ มีลูกเล่นที่สวยเลย แล้วก็มีเข็มขัดแถมมาให้ด้วยหนึ่งเส้นจ้ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆเลิศๆกันเลย หรือว่าจะเป็นสีดำเรียบๆแบบนี้ก็ได้ ลวดลายอีกสักหนึ่งตัว นี่กลุ่มออฟฟิศค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กลุ่มทำงาน หรือจะเป็นกล้ามแบบกล้ามจ๋าๆแบบนี้ก็ได้ ขออนุญาตดูเนื้อผ้าอีกรอบ ตัวนี้เนื้อผ้าไม่หนานะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นผ้ายืดผสมคอตตอนค่ะ เขามีป้ายห้อยเล็กๆติดมาด้วย แปดจุดเก้าเก้า ค่ะ แปดจุดเก้าเก้า ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แปดจุดเก้าเก้า นะ โอ้โห ป้ายก็มา อู้ตัวนี้แฟชั่นมาก ด้านหน้าของเขาเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นซิปนะคะ ซิปตรงนี้ค่ะ รูดปรับซิปได้ด้วยคุณลูกค้าค่ะ อ่ะ แฟชั่นอีกหนึ่งหมวดหนึ่งรายการค่ะ ขายเดรสอยู่แล้ว ขายแฟชั่นอยู่แล้ว อย่าพลาดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถไปคับไปเสริมไปแจมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ F ได้ F กันเลยจ้า ไปต่อค่ะ กับแบรนด์ของ Forever ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับตัวนี้ค่ะ ไซส์ S นิดนึงค่ะ ไซส์ S นี่หนึ่งค่ะลูกค้าหรือว่าจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะตัวนี้จะเป็นไซส์เดียวนะคะแบบนี้ก็ได้สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจค่ะสามารถติดต่อหรือติดตามบริษัท BUC ของเราได้หลากหลายช่องทางค่ะไลน์ก็ได้ค่ะ Facebook ก็ได้ค่ะหน้าเว็บไซต์ก็ได้โทรสอบถามก็ได้หรือจะเป็นช่องทาง TikTok ค่ะคุณลูกค้าค่ะถือว่าได้เหมือนกันนะคะอุ้ยเว้ามาเลยจ้ะตัวนี้แฟชั่นมาเลยแฟชั่นจ๋าเกินไปแล้วเป็นสีขาวเดี๋ยวลองไปซักดูนะแม่นะอาจจะมีตรงรอยเปื้อนนิดหนึ่งนะตัวนี้มือหนึ่งเลยจ้ากระดุม ตรงกระดุมยังไม่แกะพลาสติกออกเลยอ่ะตัวนี้มือหนึ่งมาเลยจ้ะ ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ L เอ็กซ์ แอล นะคะสำหรับตัวนี้นะคะคุณลูกค้าความสั้นค้ามาค่ะมีทั้งสั้นและยาวขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่านค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้นะเหมือนที่เราแจ้งหลักๆจะเน้นเป็นเนื้อผ้าหนา ปานกลางนะคะคุณลูกค้าค่ะเนื้อผ้าหนาปานกลางแต่ว่าอาจจะมีเป็นเนื้อผ้ายืด หรือจะเป็นผ้าจะเป็นเด็ดสะดุ้งติดมาเล็กๆน้อยๆค่ะ อ่าเป็นแหวกค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ออกงานได้เลย ออกงานออกอ่าโทนแบบไปเล่นไปเที่ยวก็ได้ออกงานก็ได้นะคะอ่ะด้านหลังของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหลังของเรานะเราเดี๋ยวเราจะรีวิวให้คุณลูกค้าประมาณการคร่าวๆนะคะคุณลูกค้าค่ะว่าเป็นทรงแบบนี้นะสไตล์แบบนี้นะแบบไหนยังไงตัวนี้เป็นแบรนด์ของ ซี เค ค่ะหรือว่าจะเป็นแบรนด์ของ Calvin Klein ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ซี เค Calvin Klein นะคะ อ่าสวยเลยค่ะลวดลายแบบนี้ค่ะ หรือจะเป็นแขนกุดสีดำค่ะ อ่าลวดลายแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะมาหมดเลยหรือว่าจะเป็นอ่าขอคนเข้ารูปเข้าทรงนิดนึงค่ะเหมือนทรงนาฬิกาทรายค่ะคุณลูกค้าค่ะประมาณ เอส เอ็ม นะจ๊ะไปต่อที่ไซส์ประมาณไซส์ เอส เอ็ม ค่ะ สีแดงด้านหลังเป็นรูดซิปออกมาให้ด้วยลูกค้าอุ้ยแดงแรงฤทธิ์มากถ้าเห็นสีแดงนะคิดถึงแบบ ตรุษจีนเลยอ่ะลูกค้าอ่ะ two-tone สองสีค่ะดำดำขาวค่ะคุณลูกค้าค่ะดำขาวหรือจะเป็นน้ำเงินนะด้านหลังซิปแบบนี้รูดได้ด้านหลังด้านหน้า ลูกค้าค่ะสวยๆกันเลยนะหรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้สีดำขออนุญาตโชว์เนื้อผ้าให้อีกนิดนึง เนื้อผ้านิดนึงคุณลูกค้าค่ะหนาปานกลางเป็นผ้าหนาปานกลางนั่นเอง โอ้โหตัวนี้เป็นคาร์ดิแกนค่ะเป็นเนื้อคาร์ดิแกนไม่สั้นมากไม่ยาวมากค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะใส่เป็นอ่าเสื้อตัวยาวก็ได้นะคะหรือว่าจะใส่เป็นอ่าตัวเดียวโดดๆเป็นแสกเป็นเดียวก็ได้ ซี เค Calvin Klein ค่ะไซส์ประมาณไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะแม่ โอ้โหต้นทุนชิ้นหนึ่งนะห้าสิบสี่บาท เอาเร็วๆตัวละร้อยตัวละร้อยตัวละร้อยได้เลย ต่อยอดได้เลยค่ะเอาเร็วๆค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวละหนึ่งร้อยก็ได้อันไหนที่เป็นแบรนด์สามารถคัดแยกทำราคาได้เลยค่ะไปต่อที่สีฟ้าสีสวยจ้า ตัวนี้มีซับใน ซับในให้ด้วยไม่บางไม่โป๊ใส่แล้วสวยแน่คุณลูกค้าค่ะตัวนี้นะสีฟ้ามาเลยจ้ะแล้วก็สีดำค่ะแขนกุดจ๋าๆค่ะไซส์ S ค่ะ แขนกุดค่ะหลักๆที่เราเจอนะถ้าเป็นทรงแขนกุดส่วนมากก็จะเป็นซิป ซิปด้านหลังอ่าค่อนข้างมาเยอะนะคะสำหรับกระสอบนี้ค่ะคุณลูกค้า อ่าไปต่ออุ้ยตัวนี้เนื้อผ้าจะหนานิดนึงค่ะ เนื้อผ้าจะหนานิดนึงเป็นแบบเป็นผ้ายืดหนาหนาปานกลางนะคุณลูกค้าไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะตัวนี้จะหนาขึ้นมาเลเวลหนึ่งนะแม่นะอ่ะไซส์เดียวค่ะไซส์เดียวความยาวประมาณเข่าค่ะสวยๆ ซี เค Calvin Klein แล้วแต่ว่ากระสอบนี้ ซี เค เยอะมากแม่สีแดงจ้า เป็นแบรนด์ ซี เค Calvin Klein นะคะ อ่าแพรพี่ขออีกแค่นะคะพี่ขออีกคนละมัดพอนะคะ อ่าอะไรนะคะบานาน่าจ้ะตัวนี้เป็นของบานาน่าค่ะคอแฟชั่นมาเลยน่ารักมากบานาน่าค่ะ อ่าไปต่อค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ของบานาน่าค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของบานาน่าด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังออกเซ็กซี่โอ้โหรูดซิปมาได้ด้วยแม่โอ้โหตัวนี้บานาน่านะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ โอ้โหรัวเลยอะลูกไม้ด้านบนด้านล่างเรียบๆค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆด้านหน้าด้านหลังวิใส่ตัวนี้สวยอะจบเลยอะ แต่ว่าบางทีนะถ้าถ้าเดทนะใส่กับกางเกงรองเท้าผ้าใบก็ได้รองเท้าแตะก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกขอสีดำค่ะดำเรียบมาเลยดำไม่มีแบบสีอื่นปนลูกค้าค่ะเหมาะมากสำหรับคนที่ชอบเป็นสีดำเรียบๆนะจ๊ะ ไปต่อที่สีเทาบ้างค่ะ ไปต่อที่สีเขียวค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหน้าเป็นแฟชั่นนิดนึงค่ะด้านหลังจะแหวกแบบนี้เลยอูตัวนี้ออกงานได้เลยอ่ะเป็นทรงคล้ายๆ party dress แบบน่ารักน่ารักอ่ะผู้ดีผู้ดีคุณลูกค้าอ่ะไปต่อที่สีเทาค่ะ ไปต่อที่แฟชั่นประมาณนี้ค่ะ สนใจ ซี เอฟ ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ซี เอฟ ได้เลยนะจ๊ะเป็นแสกเป็นเดรสนะคะผ้าหนาปานกลางหลักๆจะเป็นแขนกุดแขนสั้นค่ะราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการนะคุณลูกค้าค่ะประมาณการ ห้าสิบสี่ บาทนะจ๊ะประมาณการโอ้โห ตัวนี้สวยอะ ไม่สั้นมากไม่ยาวมาก แล้วก็มีซับในแล้วก็เนื้อผ้าความหนาประมาณนี้ค่ะ ความหนาประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็เป็นแขนกุดแบบนี้ก็ได้ สีม่วงจ๋าๆน่ารักมากเข้ารูปเข้าทรงไซส์ S ค่ะหรือจะเป็นสีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะสีดำแบบนี้ก็ได้ด้านหน้าด้านหลังนะอ่ะอันนี้ก็ประมาณการนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดด้วยนะแต่คลิปแรกนาทีแรกกันเลยนะสนใจค่ะแม่แม่ขาสามารถ ซี เอฟ ได้หรือว่าจะเอาเป็นกระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้นะเรามีพร้อมจัดส่งนั่นเองเป็นงานรวมนะคะล็อตไอทีของเราอุ้ยสีแจ่มมากแล้วก็เป็นแบรนด์ของ Forever ทเวนตี้วัน สีส้ม สีส้มจ๋าๆค่ะ คุณลูกค้าแล้วก็เป็นแบรนด์ของโอนาวีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ โอนาวีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อ่าแล้วก็เป็นแบรนด์ของ ซี เค หรือว่าจะเป็น Calvin Klein ค่ะ ขอปิด job และ job ปิดค่ะ คุณลูกค้าค่ะอู้สีอู้สีสวยเนาะอู้ L ตัวนี้สีสวยมาก ตัวนี้เป็น L ค่ะ L ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ L แล้วก็แขนกุดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ follower อ่าตัวนี้เป็นของ follower ยี่สิบเอ็ด ค่ะอู้น่ารักเนาะแต่ว่าของคนไซส์เล็กนิดนึงนะคะไซส์ S นะคะอ่ะอันนี้ก็ประมาณการค่ะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดยังไง เดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นกันอีกรอบสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้เป็นเดรสผ้าหนาปานกลางงาน ไอ ที ของเรานั่นเองหรือว่าจะเป็นงานรวมนะคะสำหรับไลฟ์นี้แอลขอบคุณค่ะ